บ้างเหรอบา้างหายยึดรอได้เหเฮ้ยพี่พี่นี่ไปเอาสะไรมาตั้งไหน,นเอา <c oughs> เคสเด่งตำรวจอื้อเลยมาถึงอ๋อเคสยิงกันอ่ะนะมันจะเอาไอ้อนี่ยิงใช่ป่ะแบบยิงกันใช่ปะเอ๊ะที่ไหนอะกิจกรรมที่ไหนอะตรงนี้เหรอ สีแดงนะพี่สีแดงสีแดงรวอมยังงร้อมยังมันบอกไม่ได้อ่ะล้อออเสียิเมื่อกี้ทองยบอกว่าโทรมาขอพี่ว่าพี่พี่ราพี่อปยุ่งกระเปาเอ่ยยุ่งอ่ยุ่งทำไมเนียคนละแก๊งนะให้เมียบังเออบ้างก็ได้เ่าตัวไม่ต้องหรอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรถรุเอิรหรอกเขาเรียกจ่ายตังค์ก็จบแล้วเปาทนครับผมทันไปครับผมทันครับผมแดงทันทันทับทันจะอ่าโอ้ตีแดงครเยอะเลย เอาแล้วไม่มันค้างวะอ๋ะอกดสตาร์ทเนี่ยค้างด้านขวาล่างอ่ะคือแดงนั่นแหละไอ้เหี้ยได้ยินว่าได้ยินว่าเปิดเดี๋ยวกูเล่นสายนี่ให้ไป Let's go โดนมากไปแล รู้เรือไงใครทีมกูนะใครทีมกูคุรู้เดื่ไงวะนะคุรู้เรื่ใครทีมปูวะไอโก้โก้อามาโก้โก้อามาโก้นี่กันเองก็พี่ร ี่พี่นี่ไปที่พี่นี่ไปมาแล้วน,อน้องมาแล้วน,อน้องผมการให้พี่ชายผมการให้ไปเลยไปเลยไปเลยมันยิงกูมันยิงกูมันยิงก,กูไปพวกทหารไอ้สัตว์ขอเบื่อด้วยขอเบื่อด้วยครับไมันย้งเพื่อนยิงกูเพื่อนยิงกูไอ้ต่อยทำไมเล่าต่อยทำไมไอ้พี่คนละพวก,กนละพวกไอ้เยอะนมก็ยิงไอ้ในในในสัตว์ก<ร>ูเลยเชื่อ มีของมีของมีของเอ๊ะไอเดือยเก็บกล่องยเใหม่เลยไม่เต็ม่ะอยไม่เต็มด้วยเจอใหม่เลยไม่เต็มต้องเก็บยาด้วยโอ้โห เขาจะเป็นช้เนเรื่องการบ้านนะจะไม่ยาวตาอยู่แล้วฮ่ย่เออหรอเออหรอ

ร้องไปขโมยตรงให้มองไปดิเอ้ามึงไม่ขโมยแหละไอ้โง่ไอเ้เหี้ยไปบิ๊บลี่ครับถ้าบิ๊บลี่ครับมันหิวเลือดตรงไหนอะ่ะไม่รู้ก็ไม่รู้โอเคครับพี่ชนะแล้วแหละอือฮือฮะบิ๊บลี่เป็นไรอะ่ะ เอาเพื่อนยิงกันเองเพื่อนยิงกูเฉยเลียดเลยเอาเอาเพื่อนมันเอาเราหมดเลยอ่ะเดี๋ยวไปเอาโทงให้เดี๋ยวไปเอาโทงให้เพื่อนเพื่อนตรงไหนอะมันดูเม็ง้งมันมีของให้เก็บป่ะแต่พี่เก็บแล้วไม่เห็นได้เลยเ่ยซองดองน้ำมัซีเลยอ่ะมันยิงกันเองตายบอนพี่ตายดิโอบาเพื่อนโอบาเพื่อน ขาเ่อเพื่อนไว้มาแล้วเขาเ่อเพื่อนไว้ใครๆเขารู้จักบินหลังหินเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาถ้าใครเขายิงวะใครยิงไว้โง่ไม่จะยิงกันเองเพื่ออะไรวะจะยิงใครนะถ้ามันยิงตรงเขา โคฟเวอร์มีโคฟเวอร์มีโคฟเวอร์มีมาทำไมยูมียีงเสร็จก็ชนะเนี่ยไอ้กูโดนแต่นานยิงใช่เหรอไอ้ย่า ของมันไม่ได้เลยเว้ยเพื่อนกูราเก็บหรอกอาไมูและฝุกคเดียว่าผมว่าฝั่งนู้นน้อยแน่นเลยอ่ะดูสองละทำไมจะคนยูสีแดงอ่ะเนะเฮ้ยไม่ได้เลย,เลยอ่ะทำไมเจ็บของไม่ได้เลยวะ ของไม่เห็นด้เลยเลยวะเอ๊ยพวกกันพวกกัน <c oughs> มันดีเลย้5นาทีฮะดูในกระเป๋าอ๋อมันเห็นว่าจะดูของนักระเป๋าเลยกล่อกในที่สะในอ๋อสองดองน้ำมาเซน ไม่ไอะไม่ได้เลยอ่ะอันนี้ลกูจะรู้ได้ยังไงอย่าว่าใครเป็นใครอ่ะฮัลโหลไ่พี่ชายผมได้สนายมาว่ะผมไปเก็บสนายได้มา

ผูยิงพูดเรืกานทำเฮียอะไรกูอยากรู้ <Hey God. S 1> ถ้าเลยบแบบว่าทำอะไรเรียบร้อยอสนุกครับผมว่าสนุกว่าสนุกนะออถ,ถ้าคิดนะว่าเป็นใครเลังเกร็จเกันเฮ้ยเอาแล้ว เล่้กันเละออมก็อ้อมเขาเยอดะ้ะใครๆก็รู้จักกูบินหลังหินบินลางดินจะซื้อเครื่องบินคอปเตอร์เคยเคยได้ยินปะจะแม่เละกูบอกให้ชนะเละนนเลยอ่ะ,อะมันเพิ่มเลือดยังไงอ่ะ คือแล้วความจริงต้องเรื่องเต็มเออใช่ๆๆๆๆใช่ใช่ใช่แต่บอกเดี๋ยวไมแจ้งเขาครับเขาเปิดให้ลองคนดูเขาเปิดให้เทสครับอันเนี้ยเ,เปิด A T T ให้เทสเฉยๆเรื่องแบบระบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออมันก็ต้องลองก่อนแล้วจ้าไม่ไม่อะไรจะรู้ได้ไงว่าเออมันมีบล็อกอะไรถูกไหมเออดู้ว่าใจร้อนเป็นเย็นนะแล้วพวเกียไม่เห็นม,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 มีอะไรเลยจับสนัยก็ไม่ได้กระสุดเพิ่ม ยาฮูเ็ยไงของจีบบ้างหรอวะบางใครยึดรอด้เหรอเฮ้ยพี่พี่นี่ไปเอาอะมาตั้งไหนอ่ะเอาเคสเร่งตำรวจอื้อเลยมาถึงอออเคสยิงกันนะนะมาเดี๋ยวไอ้นี่ยิงใช่ป่ะแบบมีกันใช่ป่ะสนุกไปม่ม่ม่สุก่มู่มู่าสนุกครับ

ื่อนอะมึยุงหมดเพื่อนอะมึงยุงหมดมึงเกิดมาเพื่อฆ่ากึงคือฆ่าไม่ได้เหี้ยอะไรที่เกาบินทำไมกูเก็บกล่องไม่ได้เลยหรอวะบินใช่เพื่อนกูไม่ได้เหมือนกันเฮ้ยเรื่องนึงเราดูคะแนนดิมันไม่ต้องเก็บอะไรเหี้ยแม่งเดินออกจากบ้านได้ปขนาดฝั่งนู้นอ่ะสภาพแต่ยิงทงบอลบอลมีดีเลยนะมึงว่าไหมไม่เออ ดเ,เดี๋ยวเรดี๋ยวบอกเขา<อ>ว่าเออมีอะไรบ้างดีเลย์สักนาทีนะึงอ๋อมึอเงเอาทงกลับเหรอโทงกลับหแม่รถด,ดักเกิดด้วยแล้วก็ตอนเกิดคนมีโพเทคเว้ยนั่นดนดักเกิดนี้เออไปไปแจ้งเขาไมปแจ้งเขาไปแจ้งเขา ไรต่อคือม่ไหรอะกองตรงสาจะดอกสไนอะหรอ เออผมว่าคนมีจำกัดไปคนมีจำกัดแบบว่าไอพี่มันเก็บข,ของได้ของไม่ได้ครับไม่ได้เปื่อกมีแค่ต่อนองเก่าทีไ่ได้ทำไมเจอตัวไหนก็ไม่มี หนีสามที่แปดอว่ามันหมดฟิกนะสไว้ไอ้แบบให้มันจบไวๆแเนี้แล้วก็ต้องมีโปรเจกต์ความเกิดถ้าเราตักเกิดได้มีโปรเจกต์ความเกิดทักห้าวินะห้าวิสิบวิแล้วก็เก็บเนี้ยแล้วเนีก็เก็บของเก็บของไม่ได้ของแจ้งเขาด้วยแล้วก็ชุดไม่ไม่ด้ชุดแจ้งเขาแจ้งเขาไม่อันนึไปหมดแล้วอหนหมดแล้วใช่ไหม มันอยู่ไหนวะที่เดียววะมาเกิดมาต้องเลือกเต็มเออแล้วจะเลือเต็มใช่ตีปะคอแม่งไี้เหี้ยไม่ผมหาวิ่งหาตัดแอ้ไม่เจอใช่ใช่แจ้งไปแล้วเพื่อนแจไปแล้วแจ้งแจ้งแมอีนะใช่เก็บใครกูไอ้บังยิงกูไปเพื่อนไปทำไม ก็มีบาลานซ์ดีด้วยอ่ะแล้วก็จะเป็นบาลานซ์ดีอ่าเหมือนก,กิจกรรมเก่าอ่ะจำได้ป่ะขอว่าถ้าเกิด,ด,ด,ดก็เคยกดกดจอยไม่ได้ถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งมากกว่ามากกว่าอะไรเงี้ยต้องแบบว่ามากกว่าได้แค่หนึ่งอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่เหมือนต้องกิจกรรมเมื่อก่อนอน่ะ มันต้องแบบว่าพอฝั่งนี้มากกว่า2แล้วต้องมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วอ่ะไม่ออกอปะใช่แบบเรื่องให้กระจุมันอะถ้าเอลิกบีได้ควันอะไรเฮ้ยสนุกสนุกสนุกว่าสนุกเลยเเลราไปดิ้นเฉยไว้พี่ผมโดนเพื่อนพูดตัวเองยิงอ่ะโคตรงงอ่ะกูแปลว่าเขาเลยโดนยิงหลังงงเนี่ยตูรีเฮียนะบอกให้เข้าเกมมาเข้าเข้าเข้ากินกลับไหมอะกูเสร็จนั่งเออได้อยู่ฝั่งเดียวกันฝั่งเดียวพอไปเจอกูยิงกูทิ้งเฉยเีย ดูเดี๋ยวพวกเราโตอีกเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนตัดแม่งนี่นี่ไอ้บานไอ้บานนอนกระเปล่าเปล่าเปไอพวกยืนอยู่ข้างล่างกันยิงหมดเลยปัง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 อุ้ยโดนส่วนผ่าใครมึงอ่ะตอนนี้เสื้อเหลืองนี่เมษาเราจับนนี้ใส่สเปคคอนเทนร์โอ้ยเอาตายห่าหมดเลย อ้แถ้าาติาเท่ากันแล้วแต่มัน,น,นอย่างนี้ผมท้อนะไอ้ไม่ได <tinc S 2> <quin> ้ีเรยยผมยิงคนอื่นก็ยิง ยิงไอ้ยิงอตอี่เกิดแล้วอ่ะเดฟเเดลหมดเไม่อยาเดเดสข้าอรกเพื่นตัสวนเี่ยโดนสวนี่ข utet, like. ้างๆยิง <Richt> ก er> ูไหนไตัดเหี้ยก uh <photos> ็หลุุกกินไปแล้วไอ้สัอาะมึงบังบังอ่ะบังสรุกไปใครใส่ที่บังสนุกกินไปเพื่อน ไม่มีคน

มาเลยไอ้กถางเลยฉัทองอืม ใช่หรอเมื่อกี้พี่ล็อกกูใช่ไหมยวนอกกิจกรรมเจอคู่พ,พี่ไม่เกี่ยวดิ i <laughs> don't <laughs> จบคนไม่จบหรอหอกไอะเฮียแล้วเตี้มขาดอะไรที่บอกกตรอดว้าวอ่ะเฮ้ยมันไม่เกิด <as do Şey> em ้านไม่เกิดไม่เกิดนายอ๋อนายอ๋อไม่เกิดให้ไอ้กิจกรรม ไม่เกิดย่างขออะไรไม่รู้ไอ้บีอยาไปตายอย่ะเมื่อี้กาเมือวลาต้องเรียกเคสเลยนายยกเป็นฆาตกรแป๊บบ ดูเขาให้มาลองครับเดี๋ยวเขาให้มาอลองดูอ่นะทุกคนเตรียมวิ่งนะทุกคนเตรียมกับวิ่งนะเตรียมวิ่งให้ไฟมาหานะเอ้ยใครติดไฟอย่าวิ่งหาวเลยหนุ้ยลองฟินทุกคนตอนแ้ว

อ๋อกูยิงระบผหลบเหรอเปิ่อหายไหมเปิ่อหายไหมไม่หายครับไม่หายไม่หายปืนไม่หายไม่หายนะเงินหายครับสองล้านเอาเด็นี่ไงตายข้อข้อ้อทียเต็มหัวเลยจ้ะตู้ก็บางไม่ลงหรอกหวยบางบางเอามาดิอินสับเอ้ยแม่งข้อขากูยให้ตายวะเลองเสียงหนูไม่ไม่คีบ่อยเว้ยไม่มันกี้ไม่ได้ท่าคีเลยนะเว้ย ไม่เอาลยมไม่มาไม่ี้บ่อยแต่นั้ไม่ี้ขนาดนั้นเลยวะมาด้วมามันจะเป็นร้อยเหรอไม่รู้อ่ะแต่มึงอ่ะไอทำไมมันก๊อนโมดไอสันน่ะดิมันร๊อนโมดโกงพี่โกงดูก็นููพี่โกงดูก็รู้

เจ้าของบริษัทที่ไม่เคยทำหน้าที่ท้ามท้ท้ามท้าท้อยู่ดอกทำอยู่เดียวเขาบวกเมื่อกี้ท้ามโเดียวที่เบลเราต้องไปซนพารกลับอ่ะเออใช่ใช่หรอลั่นเฉียวครับลั่นเฉียวครับอปืนไหนหายยังไม่หายยังยังปืนปืนแค่ไหมยังเอาละยิงปืนลำบากอีกทีนี้แต่ที่ตู้เลยก็บอกให้ มันก็ให้เขาไปอยู่ตามแดนเขาี่เขามาเข้ากิจกรรมแล้วก็ได้ไปตามแดนเลยได้ไม่เยอะน่อยเนี่ยมันก็ใครมาจากแดนไหนก็มาส่งเด้นแต่พี่ถ้าทำการแบบว่านนดึงหมู ไม่เล่นไม่าชูโอ้โหไม่เอาเลยอ่ะทนเสรไม่เอาเลยอ่ะ่าาะะนี่ไไอ,อ้นี่ก็ได้เนี่ยชืยช่ออะไรวะเ<ด>บบ,บีไอไอ้เบบี้ปอนดดี้อะชุนะแล้วหูมีวันกลับดูเลยอดีอดีโชด เข้าไปก่อนสมัยทีวีเตร์่ว่าเอคเข้าหมดไปไปไปเลิฟหมดเลยแดงเฮ้ยอไม่โดนไม่โดนไม่โดนเฮ้ยมมไ่ีีเนี่ยเนี่ยต้องเนี่ยเผาต้องเผาต้องเนี่ยผมต้องเก๋หัวขาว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  ขาเขาเขาหลังที่อุ้มกันบ้างริเฟกซริเฟกอ่าอ่าขอริเฟกอ่ออาเออริเฟกซ์เขาให้พิมแรดนี้ออกอ่ะที่เขาประกาศอัปเดตไว้อ่ะถ้าไม่ออกจะไปทำเป่าประกาศแล้วก็รีบบอกใช่ใช่ใช่เอ้ยเฮีย er, ตกแแบบเฮียเลยยาวไปหนึงกูเฮียเฮเดี๋ยววิ่งยาวแล้วไปด เฮ้ยใครเอ่ยวะจั๊กจั่งชะอําไปไงอินซารลามหรือเปล่าไปเอ่วัวโง่ทั้งเพลงร้องจะไปชะอําจะไปชะอําประจำที่อ่ะจั๊ะเนี่าตอนนี้แก๊งไหนอยากซัดก็มาดิไอ้คือเงินงัดแล้วไปเปล่า้ปเอาข้าวมาดิคุณหมอเออทำอะไรครับพื่อสั่งมาดินี่ไงพี่จ้าข้าวเนี่ย สั่งามจานน่าตกเหรอเออิั่งมาห้าจานเลยเผือบางด้วยมันทำยังไงวะเวลาิดเวลาคิดพัดจอมันเป็มันเป็นภาพวิงวิ่งอะะภาพแบบภาพแบบสว่างจัดจงผมผมไม่เป็นเออกระตุกแบอยากให้มีโดมหม y วะ It felt so right. We were so young. We were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay. We were alright. Staying awake.